ควายควายควาย ควาย ไปจูงไว้คุณ ไปไปกินยาจูงมันไป
มาเนี่ยมามามา
สมบายเมื่อนี้ ฝนตกเบิดมือครับหัวกระแดดออกบ่ายสาม ไปไปกินพุ่นไปไปไปอีด่าไปพุ่นมา มองงามงามไปไปไป ไปห้ำ ปักม่อน ไปเลยฝ้าดึงมันของขามัน ไปไป ฝ้าดึง ไป มันหาหมองมัน
มันเอาข้าวมัน
หงา งามงาม ปักม่อน สามปีแล้วครับตัวนี้เอาทัดกับปล่อยจ้ะปล่อย ปล่อยปล่อยให้มันหลุดไปจังเอาไปซื้อสนไปมัด มัดไปก่อไผ่บ่
กินยาอยู่หมอห้องฟังอ๋อ
นี่อันนี้ก็ได้มัดก่อไผ่นะมัดก่อไผ่นะ เดี๋ยวแรงเขาจังไม่ใหญ่
มามา
ไปม่อนไป เออมัดไว้นะมัดไว้ละ มัดคนดีกว่า ก่อไผ่ทั้งคนหญ้าลายดี คัดไปทั้งปุ่นรถมันหกไม่ได้ใส่บูทมาน่ะ หญ้าบ่อืดครับคุณนะ โอ้ยมันก่อหญ้าหวานจริงนะ เฮ้ยไป อยู่ไส เอาไว้นี่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง มัดควายกัน เอาแล้วครับพี่น้องมัดไว้แล้วครับ ตามมาละ หญ้าบ่อืดครับอยู่นี่ เอ้ยก่อ หญ้าหวานอิสราเอลว่าซั่นผมมา เอาพันธุ์มันถิ่มไปนี่ยังจนอยู่ไหม เดี๋ยวเอาไปขยาย อันนี้เขาเอิ้นหญ้าอิหยังบ่ครับ แต่บ่แม่นหญ้าเนเปีย มันเป็นเงาไหมเป็นเงาแล้วก็ขึ้นมาจั่งซี้ไหม ใครฮู้ครับบอกไงครับนี่ เรียกหญ้าอะไรแล้วมันมีอั่น มีหมากมันนำมีดอกมันนำ หญ้าอิหยังผมก็บ่รู้ อันนี้ครับมีหมากนี่ใช่ไหม เห็นไหม หญ้าอิหยังนี่ ครับอันเนเปียอยู่ฝั่งคุณครับเนเปีย แล้วอันนี้ขึ้นหญ้าอิหยัง งาน หัวหมูหัวหมูบ่แม่นไอ้ตีนกับแก่เออนี่ ตีนตุ๊กแก ไว้บ่แม่นหยังหู มัน <coughs> นี่ครับเนเปีย ผมก็เอาเหงามัน ไอ้ท่อนมันตัดมาแต่คุณแหละครับตายยากนี่ครับมาฝังไว้ ในความชื้นเนี่ยก็ เป็นก่อขึ้นรถนะ นี่เนเปียนะครับ หญ้าเนเปีย ครับ โอเคครับพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้แหล้วครับเดี๋ยวค่อยมาลามเดี๋ยว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ